เรามีคำถามเบื้องต้นก่อนไหม
อ่ะผมถามผมว่าอันนี้ผมคิดไว้คร่าวๆผมอยากรู้ว่าพี่บีการที่เราตั้งใจคิดนะครับมันคือการพิจารณาใช่หรือเปล่า
มันก็ต้องใช่อยู่แล้วอ่ะเพราะว่าการพิจารณาคือเอาใจเข้าไปเพื่อไปสนใจว่ามันคืออะไรยังไงถูกไหมว่ามันมาจากไหนยังไงแยกแยะยังไงส่วนประกอบคืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้ความตั้งใจถูกป่ะ
อืม อืม
เอาใจตั้งเข้าไปในความคิดอืมซึ่งความคิดมันเป็นคำ
อืม
in general อ่ะกว้างๆว่าเออคิดนู่นคิดนี่ติ้งนู่นติ้งนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่การพิจารณาคือการเอาคิดลงไปให้ลึกซึ้งว่ามันคืออะไรมาจากไหนเหตุปัจจัยคืออะไรอะไรประมาณเนี้ยอืม
ครับ อืม
ก็ ความคิดไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะต้องบอกงี้ก่อนความคิดไม่ใช่เรื่องไม่ดีอืมคิดที่ถูกต้องก็คือการคิดแบบโยนิโสมนสิการ
ครับ อ่า
คือการคิดอย่างแยบคายนี่คือเอาภาษาชาวบ้านคือว่าคิดแบบรอบคอบอ่ะ
คิดรอบ
อืม
เออคิดให้มันรอบใช่ไหมใช่เหมือนมีใครพูดอะไรมาอย่างเงี้ยหรือใครแบบอยู่ดีเดินมา
คิดให้ครบ
อะอย่างเงี้ยมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นประจำ อยู่ดีมีคนเดินมาบอกว่าเนี่ยรู้ไหมว่าไอ้เต่าเนี่ยมันว่าเราอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
อ
อืม
อ่าแบบเนี้ยคือสถานการณ์พวกนี้มีเยอะ
่า
อืม
ถูกไหม
บ่อยด้วย
หรือใครก็ไม่รู้บางทีคนข้างนอกเงี้ยอยู่ดีก็มีคนเดินไปหาบอกว่าเนี่ยรู้ไหมหมอบีอ่ะมันด่าว่าอย่างนี้อย่างนี้
อืม
อืม
นึกออกป่ะ
ครับ
อ่า
แล้วไอ้คนนั้นก็แบบเหรออืมมึงไอ้
เชื่อ
จริงปะเนี่ย
หมอบีเอออ่ะไปนู่น อันเนี้ยเขาเรียกว่าคิดไม่รอบหรือไม่รอบคอบในความคิดอ่ะ
อืม
อืม
คือใครพูดปุ๊บคิดตีความทันทีเลย
เชื่อเลย
เชื่อเลย
ถูกไหมแต่ถ้าเราคิดให้มันรอบคอบก็คือว่าโอเคคิดได้อืมจริงเหรอหมอบีด่างี้เหรอโอเคไหนมาคิดดูซิว่าเป็นยังไงทำไมเขาถึงด่าเราเขารู้จักเราเหรออะไรอย่างเงี้ยจริงๆเขาอาจจะไม่รู้จักเราก็ได้นะ
อ่า ครับ
อืม
แล้วคนมาพูดเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยสาวหาเหตุปัจจัยว่าทำไมคนคนนั้นถึงมาบอก
อืม
อืม
คนคนนั้นมาบอกแล้วเขามาบอกเขามีเจตนาอะไร
อืม
ทำไมเขาต้องมาบอกแล้วเขาเป็นใคร
อืม
เราเชื่อถือเขาได้มากน้อยขนาดไหน อย่างเงี้ยเนาะเขาเรียกว่าการคิดหาอาจจะหาเหตุปัจจัย
อืม
ทั้งรอบลึกลงไปก็ได้รอบกว้างก็ได้
กว้างก็ได้อ่า
รอบขึ้นลงอะไรได้หมดเลย
อืม
เพื่อสาวหาเหตุปัจจัย ว่าเออจริงๆแล้วเรื่องมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยความความคิดที่มันรอบคอบซึ่งตาเอางี้ตามหลักธรรมมาบอกว่าความคิดอ่ะ
อืม
กับสติอ่ะ มันเอื้ออำนวย การอยู่ตลอดเวลา
อ่าเกื้อกูลกัน
ใช่สามตัวเนี้ยมันจะเดินไปด้วยกัน
ครับ
มีสติ มีความคิดที่มาจากโยนิโสมนสิการซึ่งจะก่อให้เกิดปัญญา
อืม อ่า
อ่าสามนี้มันจะเดินไปด้วยกัน
ครับ
เวลาเรามีสติเราคิดอยู่แล้วแน่นอนมนุษย์หยุดคิดไม่ได้ มีสติเราคิดได้แต่ความคิดนั้นเนี่ยมันจะเป็นไปโดยโยนิโสมนสิการ
อืม
แล้วพอมันเรียกร้องโยนิโสมนสิการเนี่ยพอคิดอย่างรอบคอบเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญญา
อืม
นะว่าอ๋อจริงด้วยว่ะไอคนนี้อยู่ดีเอาเรื่องชาวบ้านเข้ามานินทามาบอกเราอ่ะ
อืม
เป็นไปไม่ได้หรอกมันจะเป็นเรื่องดีๆมันจะมาพูดกับเราทำไม
อืม
ถูกป่ะทำไมต้องหาคนแตกแยกกันด้วย
อืม
เชื่อไม่ได้
ซึ่งเราสามารถเรียนรู้
นะ
ให้เกิดปัญญาได้จากแค่เรื่องคิดแค่เนี้ย
ใช่ อ่ะถูกไหม
ก็เกิดแล้ว
อ่ะแล้วคนอ่ะชอบคำถามเนี้ยเป็นคำถามที่คนชอบถามครูบาอาจารย์แบบเวลาเขาเรียนปริยัติกันนะเขาจะถามว่าอะไรมาก่อนกัน
ครับ ระหว่าง
อืม
คิดโยนิโสมนสิการมาก่อนสติไหมหรือสติมาก่อนแล้วหรือคิดแบบโยนิโสมนสิการมาก่อนปัญญาหรือปัญญามาก่อน
อ่า
เอ อคำถามคลาสสิกเนี่ย
แล้วในความเป็นจริงคือ
ถ้าเป็นพระเนี่ยเขาชอบถามเรื่องนี้ว่าเอาประมาณว่าคิดก่อนมีปัญญาหรือมีปัญญาก่อนแล้วค่อยคิด
อืม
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 จริงๆแล้วมันต้องเป็นยังไงครับพี่บี
ซึ่งถ้าครูบาอาจารย์เข้าใจที่เขาเวลาเขาตอบเขาบอกว่ามันมาด้วยกันเว้ยมัน support ซึ่งกันและกัน
อะไรมาก่อนก็ได้
ใช่
มันแทบจะจี้กันมาสูสี
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมาอะไรก่อนเช่นขับรถอ่ะอ่ายางไปก่อนได้ไหม
เป็นไปไม่ได้
ไม่ได้มันก็ต้องมีการเอื้อกันระหว่างยางเนี่ยสัมผัสพื้นถูกป่ะ
อืม
อืม
เครื่องก็ต้องทำงาน
อืม
อืม
พลังงานก็ต้องมีพวงมาลัยก็ต้องขยับถูกไหมเร่งก็ต้องเร่งเกียร์ก็ต้องเข้า
อืม
อืม
ครับ
ทุกอย่างมันเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กัน
จริงๆไม่จำเป็นต้องไปสาวหาว่าอะไรเกิดก่อนกันก็ได้นะ
ใช่ จะมาบอกว่าเข้าเกียร์ก่อนบิดพวงมาลัยหรอเหยียบคันเร่งหลังเหยียบเบรกก่อนเข้าเกียร์อะไรอ่ะมัน
อืม สถานการณ์มันไม่ตายตัว
ใช่ไหม อ่าทุกอย่างมันก็เป็นไปโดยมันก็เชื่อมโยงกันไปโดยธรรมชาติ
ครับ
อืม
งั้นอันนี้หลักการของมันก็คือว่าสติสัมพันธ์กับความคิดที่เป็นโยนิโสมนสิการคือคิดให้รอบคอบเนาะมันก็จะทำให้เกิดปัญญาสามสิ่งนี้ไปด้วยกันตลอดเวลา
อืม
อืมเพราะว่าจะคิดให้มันถูกก็ต้องมีสติด้วย
ครับ
ใช่ไหมจะจะมีสติให้ถูกก็ต้องมีปัญญาด้วย
อืม
มันไม่มีอ่ะมันเป็น probability อ่ะ
อืม
ที่กระจายด้วยกันหมด
ครับผม
อ่ะตอบยาวเลย
แต่ถ้าถามเล่นต่อ
อ่าถามต่อเลยถามต่อเลย
ถามเล่นด้วย สมมุติว่าอย่างที่พี่บีพูดเมื่อกี้ว่าความคิดอ่าเขาเรียกว่าสติกับปัญญามันมาพร้อมกันไล่เรียงกันอ่ะ
อ่า
เราสามารถพัฒนาตนเองจนมีปัญญาที่เห็นอะไรก่อนหลังได้ด้วยใช่ไหม
ถูก
อืม
นี่เป็นคำถามที่ดีมากก็คืออยู่ดีๆคนเรามันจะมาคิดแบบแยบคายอ่ะไม่ได้ส่วนใหญ่มันโง่ก่อน
เป็นไม่ได้ อืม
ใครมาด่าใครมานินทาใส่หูปุ๊บหืมขึ้นของขึ้นเลย
อ่า
อันนี้คือธรรมชาติมนุษย์แบบโง่ๆจะเป็นอย่างนี้แหละโดยธรรมชาติ
สติขาด
อืม
มันไม่มีสติอ่ะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นมันต้องทำยังไงอ่ะต้องทำยังไงให้เราแบบไม่เป็นแบบนั้นฝึกจ้า
ฝึก
อืม
ไม่มีอะไรเลยก็คือฝึกพัฒนา
ฝึก ฝึกเท่านั้นเลย
ก็ฝึกไงมีสติรู้แบบปุ๊บเฮ้ยปี๊ดอ่ะคิดก็ได้ใช้ความคิดก็ได้คิดลงไปว่ากูโกรธทำไมวะ
อืม
เราได้ยินจากปากเขาเหรอเปล่ายังคนนี้มาบอกคนนี้เป็นใครอ๋อเพื่อนสนิทเรารักเรามากแล้วแปลว่าเราต้องฟังเขาอย่างเงี้ยเหรอเขาต้องพูดจริงแน่เลยอย่างเงี้ย
อืม
เอามาคิดมาคิดก่อนคิดก่อนคิดก็ได้ใช่ไหมคิดแล้วก็พิจารณาก็เกิดปัญญาเพราะฉะนั้นอาศัยการฝึกอะไรก็ตามจะเชื่อไม่เชื่ออะไรเงี้ยไม่รู้อ่ะสิ่งหนึ่งที่ควรเชื่อคือว่าช่วยมีช่วยฝึกฝนเนี่ยช่วยพัฒนาช่วยเรียนรู้นิดนึง
นะ
ก่อนอย่าหยุดอย่าหยุดว่าไม่เอาแค่นี้พออย่างเงี้ยต้องค่อยๆแบบพิจารณาค่อยๆทำความเข้าใจมันไป ค่อยๆทำความเข้าใจก็ได้ไม่จำเป็นต้องโง่ตลอดก็ได้อืม
หรือครูบาอาจารย์บางคนก็บอกว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีอารมณ์มากระทบอะครับ
อืม
แทนที่เราจะคิดบางทีเราอารมณ์มันแรงเกินไปให้กลับมาอยู่กับกายก่อน
อืม อ่า
ถูกไหมฮะเรียกสติก่อน
ถูกไหม ใช่
วิธีนั้นก็ใช้ได้
ใช่มันก็คือสติก่อนถูกไหม
อืม
ดึงกลับมาอยู่ที่กายใจกลับมาอยู่จะใช้คำไหนไม่รู้บางคนบอกว่าให้กลับมารู้กายบางคนใช้คำว่าให้มีสติบางคนบอกว่าให้มีสติสัมปชัญญะ
ครับ อืม ครับ
บางคนบอกให้รู้เบาๆบางคนบอกให้รู้สดๆ
อ่า
อืม
รู้ซื่อๆอะไรก็ไม่รู้แหละมันคือการดึงกลับมาให้อยู่กับบางคนบอกอยู่กับปัจจุบันนะ
อ่า
อืม
คือจะศัพท์คำไหนไม่รู้ก็คือการให้มีสติกลับมาอยู่ที่เรา
อืม
อ่าพอมีเสร็จแล้วเนี่ยถามว่าเราไม่คิดเหรอคิดยังไงก็คิดอืมแต่ว่ามันหยุดได้ก่อนไหม
คิดต่อ อืม ครับ
พอหยุดปุ๊บอ่าความคิดต่อได้อย่างเงี้ยเขาแสดงว่าถ้าเราฝึกตรงนี้เยอะๆก็จะกลายว่าเรามีสติ
อืม ออโต้อืม
ก่อนแล้วค่อยคิด
อ่า
อืม
อ่าก็โอเคแต่ก็ฝึกไปเลยแต่ถ้าเราไม่มีปัญญามาควบคู่
ครับ อืม
ก็กลายเป็นมีสติเออรู้คิดปุ๊บ
เก็บไปก่อน
หนักกว่าเดิมคราวนี้ปี๊ดแตกกว่าเดิม
ค่อยไปปรุงค่อยไปปรุงต่อ
อ่า
ก็จบแสดงว่าความคิดนั้นมันไม่เป็นโยนิโสมนสิการ
อ่า
อืม
อืม
แล้วถามเพิ่มอีกนิดนึงพี่บี อันนั้นคือคิดแบบโยนิโสมนสิการ แล้วความคิดจรนะครับ
เออ
สิ่งเหล่านี้สมมุติว่าความคิดจรเกิดขึ้นมาแล้วครับ นักปฏิบัติมือใหม่เราควรจะรับมือกับความคิดจรยังไง
โอ้เป็นคำถามที่ดีส่วนใหญ่เลย
อืม
เราเรียนรู้มาจากพ่อแม่ครูอาจารย์ว่าเราจะมีหน้าที่ดูตามดูรู้
ดูรู้ตาม
ดูว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะเห็นว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเรา
<laughs> ครับ มันจะไหลไปทางไหน
เราจะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา
ไปเลย
อย่าขอร้อง
ความเป็นจริงคือ
ทำไม่ได้หรอกเสร็จทุกรายร้อยทั้งร้อย
จะหลงไหลไปตามมันเลยโดยที่เราไม่ตัว
ใช่เพราะยังไม่เคยฝึกไง
อืม
ครับ
เรายังไม่เคยฝึกแล้วเราแบบอยู่ดีเหมือนกับว่าอ่ะเขาเราลงวิ่งมาราธอน
อืม
ก็เขาวิ่งได้อ่ะเราดูมันก็ไม่ได้ยากนี่หว่าเขาวิ่งได้เราก็วิ่งได้
คิดว่าตามทัน
ใช่ลงเลย
ก็เลยวิ่งเลย
ฟูลมาราธอนเลย
ไม่ทรงไม่ซ้อม
ไม่ซ้อมเขาทำได้เขาก็เป็นคนเหมือนกันอย่าดูถูกดิเออ
อ่า
<laughs> เจ็บตัวเลย
ตามได้ประมาณสักสิบวิ
มันตามไม่ได้อะคือเราไม่ได้มีกำลังเห็นไหมว่าคนที่มันจะวิ่งมาราธอนได้
ตาย
ครับ
มันฝึกอ่ะ
อืม
อืม
บางทีฝึกเป็นเดือนๆเป็นปีๆอ่ะเพื่อวันวันเดียวถูกไหมเพราะนั้นเหมือนกันเรื่องจิตใจเรื่องความเข้าใจในชีวิตอย่างเงี้ยมันก็ต้องฝึก
อืม ครับ
ฝึกก็ถึงจะลงสนามได้อยู่ดีไปดูตามดูรู้ทำไม่ได้ให้ตายก็ทำไม่ได้
หลงแน่
หลงแน่ๆก่อนที่แบบมีความคิดจรเข้ามากำลังพูดเอ่อคุยกับพระอยู่มีจิตที่มันนึกถึงวุบนินทาพระเข้ามาอย่างเงี้ย
ๆอ่า
อ๋อดูตามไปไม่มีทางดึงกลับมาก่อนดิ
อืม
ฝึกให้เชี่ยวชาญก่อนฝึกในการมีสติดึงกลับมาที่กายที่ใจก่อนดึงกลับมาดึงกลับมามีอะไรอ่ะกลับมา
อืม
ใช่ไหมอะไรก็ได้ให้ดึงกลับมาจะพุทโธจะอะไรก็ไม่รู้ขอให้ดึงกลับมาโอเคไม่ไหวก็ลุกขึ้นมาเดินทำอะไรก็ได้ให้แบบกลับมากลับมาปกติปกติตรงนี้
อืม
ความคิดนั้นไม่ใช่แต่ตอนนี้อยู่ตรงนี้
แบบ boost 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 energy energy energy
ครับ เออ
เออ อะไรก็ไม่รู้ใช้คำอะไรก็ไม่รู้
ไม่อ่อมไม่อ่อม
เหมือนแบบโฟกัสอยู่กับอะไร
อย่างเงี้ย
ครับผม
บางอย่างเพื่อให้ความคิดจรกำลังมันอ่อนลงไป
ใช่อ่าก็กลับมาเนี่ยแหละกลับมาก่อนโอเคแล้วมันเชี่ยวชาญเชี่ยวชาญพอมันก็จะกลายเป็นอัตโนมัติมากขึ้นพอเกิดปุ๊บดึงกลับมาเกิดปุ๊บดึงกลับมาเกิดปุ๊บดึงกลับมา
อ่า ไม่ต้องบังคับแล้ว
อืม
ดึงจะเป็นออโต้อะ
ครับ
แล้วถึงตอนนั้นน่ะอินเขาเรียกว่าอินทรีย์มันพร้อม
อ ม
พออินทรีย์มันพร้อมแล้วเนี่ยจะไปดูตามง่าย มันก็จะเห็น
อืม
อืม
เลยว่าพอไปดูตามปุ๊บอ่าปกติเฮ้ยขึ้นปุ๊บไม่ปกติเฮ้ยเปลี่ยนแปลงเฮ้ยมันหายไปเนี่ยมันจะเห็น
เห็นอาการ
เห็นอาการของกายกับใจว่ามันปกติไหม
ว่ามันลิงก์กับความคิดนั้นยังไง
อืม
เปลี่ยนแปลงไหมอย่างเงี้ยอินหรือเปล่าก็ว่าไป
อ
ก็คือการ
ถึงจะ
ืม
สั่งสมพละให้เป็นอินทรีย์
ใช้ได้ ใช่มันอย่าพึ่งใจเย็นๆอย่าพึ่งไปแบบดูตามอ่ะ
อืมอืม
เออ มันครูบาอาจารย์เลยใช้คำว่าไม่ให้ดูตามให้ดูให้ทัน
อ่า
มันต้องทันกัน
ครับ
อืม
คือถ้าเก่งจริงอ่ะวิ่งมาราธอนมันต้องขัดทันกันถูกป่ะแข่งกันใครเข้าที่หนึ่ง
อืมอืมอืม
ต้องสู้ได้
เออมันต้องสู้ได้ไม่ใช่แบบดูตาม
<laughs> อ่ะแล้วเกิดบางคนเอ๊ะเราคิดไปแล้วเมื่อห้านาทีที่แล้วเพิ่งระลึกตัว
อ่า
กลับไปคิดย้อนมันหรือว่าควรจะปล่อยมันเลยฮะ
อย่าเพิ่งมายุ่งมันไงก็เห็นไหมว่าอันเนี้ยมันกลายว่านอกรอบไปแล้ว
อ่า
ไปแล้ว
ครับ
นี่เขาวิ่งนอกรอบไปแล้ว
ปล่อยมันไป
จบไปแล้ว
ยังอุตส่าห์เพิ่งคิดได้ว่านอกรอบทำไงว่าวิ่งตามไม่ทันไม่ทันหรอก
ไม่จำเป็น
อ๋อ
หนักกว่าเดิมกลับมาที่เรานี่แหละเจียมเนื้อเจียมตัวเราเนี่ยว่าเรายังไม่เคยซ้อม
อืม ครับ
อืม
กลับมาอยู่กับกายกับใจ
อืม
อืม
อืมไม่ต้องรีบ
ครับ
เพราะมันมีกรณีที่มีคนเคยถามพี่บีเนี่ยน่าสนใจเพราะว่าเหมือนเหมือนกับบางทีเขาความคิดด่าพระขึ้นมาในใจแล้วเขาก็ยึดว่าแบบ
เชื่อไหมว่าเยอะมากนะด่าพระเนี่ยเยอะจริง
แล้วเขาก็จะคิดว่า
ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของจิตใช่ไหมพี่บี
เฮ้ย
ๆใช่
เราว่าพระได้ยังไง
บาป
บาปแน่
เออ
ใช่
ๆไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยจนแบบอืมพี่บีก็อธิบายเขาก็เข้าใจ
การกระทำหนึ่งครั้งอ่ะเผลอคิดไปหนึ่งครั้งอ่ะแต่ว่ามานั่งเอ้ยตายแล้วบาปเนี่ยสองเลยนะอยู่ดีก็เพิ่มไปสอง
สองกรรม
อ่าเพราะไม่สบายใจแล้ว
ใช่ สึก เออไม่สบายใจแล้วสักพักเดินออกเดินออกมาแล้วนะลงจากกุฏิมาแล้วยังคิดอยู่สามละ
อืม
ออกมาข้างนอกเจอคนนั่งรถกลับไปด้วยกันเนี่ยตะเกียรู้สึกไม่ดีเลยคิดแย่เลยอยู่ดีก็คิดด่าพระขึ้นมาทำไงรู้สึกสี่ละ
สี่กรรมอ่ะ
ครับ
อืมไปกินข้าวยังคิดต่อ
กินข้าวด้วยอีกกรรมหนึ่ง
ไม่น่าเลยอย่างงู้นห้าละ
วางวางไม่ลงเลยเนี่ย
ด่าอีกกรรม
ใช่คิดไปเรื่อยเลย
ถือไว้ตลอด
เออทำให้คนข้างๆทุกข์ไปด้วย
อ่า
อืมคนข้างๆบอกว่าใจเย็นๆอย่าไปคิดเลยผ่านไปแล้วเธอนี่ไม่เข้าใจ
อ่ะกระทบคนอื่น มันมันไม่ดีมันเป็นสิ่งไม่ดีเธอเข้าใจไหม
เออนี่ไม่เข้าใจเลยคนมันไม่สบายใจแทนที่จะปลอบอ่ะไปละไปกันใหญ่เลย
อืมอืม
ไปคู่
เออคู่
อืม
ก็คือเหมือนเขาไม่ทัน
ใช่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
แล้วก็แบบไปยึดว่าแบบไอ้ความคิดที่แบบด่าพระมันคือความคิดที่ตั้งใจคิด
ใช่
อืม
ไม่เป็นไรดึงกลับมาให้บ่อยๆเดี๋ยวมันพวกเนี้ยเราจัดการมันได้
อืม
มันจะกลายว่าพอจากที่เรารู้ไม่ทัน
ครับ
หรือพยายามตามเนี่ยแรกๆมันไม่ทันอาจจะแบบคิดจนจบกระบวนการแล้วเพิ่งรู้
อืม
แต่พอรู้ตัวบ่อยๆอ่ะกำลังเราดีอ่ะเราก็จะเริ่มรู้แบบเลื่อนมาจนถึงระดับที่กำลังคิดอยู่กำลังนึกอยู่
อืม
กำลังของขึ้นอยู่กำลังเศร้าอยู่เนี่ยก็รู้ตัว
หรือแม้กระทั่งบางทีอันนี้คือสิ่งที่ผมเป็นพี่บีบางทีเราเจอสถานการณ์บางอย่างแล้วเรารู้เลยว่าพอเราเห็นภาพหรือได้ยินเสียงอะเดี๋ยวเสียงภาพคือเสียงเราเองอะหรือความคิดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแน่นอนเรารู้เลยว่าเราต้องคิดต่อ ก่อนที่เราจะคิดอ่ะเรากลับมาอยู่กับร่างกายก่อน
ใช่
ก่อนที่มันจะคิด
มันก็จะไม่คิดไง
ควรจะเป็นแบบนั้นใช่ไหมฮะอืม
ใช่ มันจะเหมือนแบบละครเนี่ย
อืม
เดินไปปุ๊บในฉากแล้วพูดเอ่อแบบนึกในตัวเองอ่ะแต่
มีเสียงพากย์
ใช่
มันมีเสียงขึ้นมา
เสียงเราเอง
เขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าเราคิดแบบนี้
เป็นเรื่องจริง
เป็นทุกคนฮะผมว่าทุกคนมีแน่นอนเสียงพากย์เสียง
เกิดทุกคน
ใช่ไหม
ตัวเองในหัวเนี่ย
เออ อะไรวะ
เออจริงๆนะบางทีแบบเห็นอะไรบางอย่างที่แบบตลกตลกเดินผ่านเราหรือใครที่เอ๊ะแต่งตัวแปลกๆเดินผ่านเราหัวเสียงเราจะขึ้นมาละเอ๊ะทำไมเขาแต่งตัวแบบนั้นนู่นนี่เนี่ย
อืม ใช่
รู้ตัวขึ้นทีกลับมาลมหายใจ
อ่า
อืม
อ่าแล้วความคิดนั้นก็จะเบาบางหายไปเอง
ใช่
อืม
ประมาณนั้นแหละ
ครับโอเคตอนนี้ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมฮะในห้องส่ง
ภาคเนี่ยถ้าไปปฏิบัติปิดวาจาเนี่ยโดนภาคทั้งวัน
สนุกนะ น้องวีเป็นไง
ภาคทั้งวัน
มีไหมตอนตอน
ร้องเพลงทั้งวันในหัว
ลองแชร์ประสบการณ์ให้ฟังหน่อยเป็นไงบ้าง
โอ้ยร้องเพลงอะ Part of Your World
อ้าวแล้วเคยมีปรากฏการณ์งี้ไหมว่า สมมติอยู่ดีมันมีเพลงดนตรีสักอย่างมาสะกิดหัวเราหรือได้ยินตั้งแต่ตอนเช้า
โอ้โห
เพลงนั้นจะอยู่ในหัวเราทั้งวัน
ทั้งวันใช่
ทั้งวัน
ใช่ไหมเนี่ยมันไม่ใช่ปรากฏปรากฏการณ์ทางจิตเหรอ
เออ
แป๊บแป๊บหนึ่งเพลงโผล่มาอีกแล้ว
มันชัดมาก
ครับ
เออสักพักท่อนฮุกโผล่มาแล้วอะไรวะ
ผมเคยผมเคยลองบางทีมันโผล่มาแค่ท่อนท่อนเดียวอะแล้วมันเอาเอาเอาจากหัวไม่ได้
เอาไม่ได้
แก้โดยการร้องให้มันจบเพลง <laughs> ตั้งใจร้องให้มันจบให้มันจะได้จบจบไป
ถ้าต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมมันซะเลย
เออ
สิ่งนี้เรียกว่าสัญญา
อ่า
อืม
ถ้ามันเป็นสัญญาปล่อยให้มันเป็นสัญญา
ครับ
สัญญามันไม่เที่ยง บังคับควบคุมมันไม่ได้เห็นไหม
มันก็ทำงานของมันอัตโนมัติ
ใช่มันทำงานเพราะมันมีเหตุปัจจัย เพราะเราเคยได้ยินเมื่อตอนเช้า
อืม
มันก็เลยทำงานของมันมาเรื่อยๆเห็นไหมว่าเราควบคุมมันไม่ได้จริงๆ
อืม
มันเกิดขึ้นมาเพราะมีเหตุและปัจจัยจริงๆ แล้วมันก็เกิดขึ้น แล้วมันก็หายไป แล้วมันก็เกิดขึ้นอีก แล้วมันก็หายไป แปลว่ามันเกิดแล้วมันก็ตาย
อืม
มันเกิดแล้วมันก็ตาย แล้วมันเกิดแล้วก็ตายทุกวัน
ก็ชัดเลยนะเนี่ย
อืม
มันเกิดตายตลอดเวลาใช่ไหมเนี่ยคือเห็นไหมว่าสัญญามันทำงานแบบนี้
ครับ อืม
แล้วเราไปทำอะไรกับมันน่ะ
ทำอะไรไม่ได้
ลืมลบออกไป ทำไม่ได้เห็นป่ะ
ดูมันไป
ทำไม่ได้เรามีหน้าที่รู้ อ๋อ มันเกิดขึ้นแล้ว พอลามันมากขึ้น คุมไม่ได้ก็รู้
อืม
พอลามันหายไปลืมไปแป๊บหนึ่งก็รู้
รู้แล้วอ้าวหายไปแล้วรู้อีกทีหายไปแล้ว
กลับมาใหม่ก็รู้อีก
อืม
แล้วทำได้แค่นี้
อืม
หน้าที่ของมันคือไม่ไปยึดว่าสัญญานั้นเป็นของเรา ไม่ได้คิดว่านี่มันเป็นพรจากพระเจ้าอะไรบางอย่าง หรือว่านักร้องคนนั้นที่ตายไปแล้วมากอกหูเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า
ใช่ไหม
ตีความมันก็แค่ความทรงจำธรรมดา
อืมใช่ไม่
อืม
ที่เกิดขึ้นมาแค่นั้นเองอืมดังนั้นแสดงว่าเวลาสัญญาเกิดพี่บีสมมุติเราเห็นแล้วว่ามันคือสัญญาสิ่งที่เราทำก็แค่รับรู้มันหรือดึงสติกลับมาร่างกายเพื่อให้สัญญานั้นมันเบาบางลง
ได้มีอะไรเลย ก็ในเบื้องต้นยังไงก็ควรจะดึงกลับมาอยู่ดีแหละ
อืม
ดึงกลับมาที่กายที่ใจเราทำให้มันปกติ เราจะได้เห็น พอเราเป็นปกติเราจะเห็นสภาวะที่ไม่ปกติ
อ
อืม
เกิดขึ้นละไม่ปกติเกิดขึ้นละ
ืม ครับ
แต่ถ้าเราไปปรุงมัน ลบมันออกไป
อืม
หรือร้องต่อ มันคือการปรุงด้วยสังขาร
อ่
ไปต่อ
ใช่ไหมเออเราเราเริ่มมีละเรานึกถึงเพลงนี้
า
เราชอบเพลงนี้
ครับ
เราไม่ชอบเพลงนี้อยากร้องต่อไม่อยากร้องต่อไหนอยู่ไหนเพลงไหนคืออะไรก็จะไปเรื่อยมันก็จะเป็นการปรุงสังขารใช่ไหมปรุงในทางที่ดีเขาเรียกว่าเอาปัญญาไปปรุง
ครับ อืม
ใส่เมตตาเข้าไปก็แล้วแต่ใส่อะไรเข้าไปก็แล้วแต่ก็ปรุงมันเข้าไปอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นวิธีเลวร้ายนะ
ไม่ผิด
ไม่ผิดถ้ามันเป็น เรื่องเล็กน้อยอย่างเช่นการทำเพลง
อ่า
อืม
คือปรุงแบบมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องเลวร้ายอ่ะ
อ่าอ่า
ก็ใช้ปัญญาปรุงเข้าไปใช้เมตตามันก็ได้
ครับ
อย่างเช่นแบบอ่ะทำเพลงนี้ขึ้นมาเออนึกถึงนักดนตรีคนนี้เนาะโน่นนี่นั่นก็ไปฟังต่อไปอะไรแล้วก็เพลงดีจังเลยก็ว่าไปมันไม่ได้เป็นเรื่องเลวร้าย
เสียหายอ่า
อืม
อืม <laughs> แต่ว่าถ้ามันเป็นเนี่ยเราพูด
ใช่
Baby Shark เงี้ย
ขึ้นมาในหัวแล้วตอนนี้
เห็นไหม
<laughs> สัญญาเกิด
ภาพมา
Baby Shark ทุกคน Baby Shark
ท่ามาท่ามาแล้วท่ามา
ฟังทุกวันนะผมอะตอนเนี้ย
น่าเห็นไหม มาเรียบร้อยแล้วเชื่อว่าถ้าใครแบบว่าจินตนาการในหัวแป๊บหนึ่งนะ
ครับ
ไม่ได้นอนแล้วคืนนี้
น่ะ แล้วเชื่อว่า Baby Shark แต่ละคนไม่เหมือนกันด้วยอ่
อ่า
ถูก
ตัดภาพไปอีกทีคือเปิด
า
TikTok ตอนกลางคืนดู Baby Shark
อ่ะ
ครับ
ให้มันจบจบ
นั่นแหละ
อืม
เห็นไหมว่าเนี่ยกระบวนการทางจิตมันทำงานแบบนี้
อืม
สัญญามันมีจริง
ถ้าเราไปยึดว่าว่าเป็นเรามันก็จะไปต่อมันก็จะปรุงต่อ
ใช่ ใช่
ครับ อืมนี่มีคำ
แล้วแล้วคิดดูนะว่าอันนี้คือเรื่องเล็กๆเรื่อง Baby Shark มันไม่เห็นมีอะไรถูกป่ะ
อืม
แต่ถ้าเป็นเรื่องที่แบบ เพิ่งเลิกกับแฟนมา
อ่า
อืม
อ่ะ
hurt hurt
ผ่านมาละ สองปีสามปีอ่ะ
ครับ
อยู่ดีๆก็ มันเด้งขึ้นมาเนาะ ครบแล้วเอ
Anniversary
อ three years ago
<laughs> รูปภาพเก่า
ปึ๊บอ่าอันนี้มาเต็มเลยปุ๊บพับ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 
ๆภาพแค่ภาพเดียวจากในมือถือ
ร้านนั้น
โอ้
แต่เป็นเรื่องราวมา
เพลงนี้
คราวนี้ไถเลยไถยาวเลย
<laughs> หาดูต่อ
กดเข้าไปดู ไอ จี เป็นยังไงนะตอนนี้ทำอะไรอุ้ยมีแฟนใหม่แล้วอะไรเงี้ย
คบกับคนใหม่หรือยัง
อ้าวผัวใหม่อ้าวดีอ้าวเอ้ยไม่ดีนี่หว่า
เอออานูนอา เห็นไหมมันไปเรื่อยแล้ว คือแค่เรื่องแค่เนี้ย
อืมอืม
อารมณ์เดียวกันเลยนี่คือแบบมันก็ยิ่งไปกันเนี่ยแล้วจะเป็นเรื่องที่หนักมากๆเรื่องที่ทุกข์มากๆแทนที่แบบแค่อกหักนี่ก็แย่นะ
อืม ครับ
แม่ตาย
อืมแม่ตายพ่อ
โอ้โห
โอ้ย
ตาย
เห็นรูปแม่เก่าๆโผล่ขึ้นมา
เห็นไหม
เห็นของของเขาไม่ได้เลย
เพิ่งตายไปเมื่อสามเดือนห้าเดือนที่แล้วอย่างเงี้ย
มันจะ hurt อืม
พึบเอาละเขาเนี้ยคิดทั้งวันเลยร้องไห้ละ
อืมอืม
มันเป็นเรื่องที่มันไม่ได้ก้าวง่ายๆนะเห็นไหมว่าการทำงานของขันธ์ห้า
ครับ
ถ้าเราจัดการกับมันไม่เป็นนะเนี่ยแหละเขาถึงบอกว่าขันธ์ห้าเป็นของหนัก
อืมอืม
เป็น เป็นของหนักที่เราต้องแบกไว้ในในภพในชาตินี้ มันมีมาแล้วอ่ะเราตัดไม่ได้ เป็นไปได้ไงอ๋อต่อไปนี้ฉันไม่เอาสัญญาอีกแล้วดีแต่ไปโพะเหลือขันธ์กับศีล
อืม
ไม่ได้อ่ะ
ไม่มีทางทำได้
แล้วมันมาต่อเนื่องเลยนะ พอมันจำได้ปุ๊บเวทนาเกิดใช่ปะ รู้สึกเศร้า รู้สึกดีจังเลย รู้สึกแฮปปี้ รู้สึกเป็นทุกข์กับมันจังเลย ปรุงต่ออีกว่าเป็นยังไง อารมณ์เกิดอีก
อืม
วิญญาณก็เกิด
ครับ
กินข้าวไปปุ๊บไม่อร่อยละ เกิดขึ้นได้หมดอ่ะ
สุดท้ายแล้วคือเราหนีมันไม่ได้อยู่ดีมันอยู่ที่ว่าเราจะรับมือการทำงานของขันธ์ห้ายังไง
หนีไม่ได้ อยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมันต่อ
อ่า <laughs> เป็นเพลงเลย
เติมความมั่นใจ
มาเห็นไหม
ขี่มาด้วยขี่ต้องมาด้วย
อ่ะ
สัญญาเกิดเลยคราวนี้
มาได้ไงวะ
นี่จริงๆผมนึกไปถึงอันนี้เลยนะที่แบบปกติที่
ครับ
เขาจะมีความเชื่อที่แบบว่าเวลาคนตายเนี่ยตายเสร็จนะห้องคนตายเนี่ยก็ให้มูฟย้ายของอะไรเงี้ย
เอออืม
คือเห็นแล้วว่าอ๋อคนที่อยู่อ่ะมันจะได้ไม่ต้องมีภาพจำว่าเขาเคยนอนตรงนี้ของตรงนี้เราเคยยื่นอย่างเงี้ย
เห็นไหม อืม อืม
เราจะได้ไม่ต้องไประลึกถึงแล้วก็ไม่ต้องแบบเอาความทุกข์มาอยู่กับตัวเองไง
ใช่ ใช่พอเห็นปุ๊บ ตามันกระทบรูปไง อายตนะทำงานปุ๊บ ตีความ ตีความทันทีเลยว่ารูปนี้เท่ากับอะไรยังไง
อืม
เกิดความรู้สึกจำได้ว่ามันเป็นแบบนี้ จำได้ปุ๊บอยากปรุงต่อ ถ้าอย่างนั้นนะ ถ้าเขายังอยู่นะ
อืม
อ่ะ เกิดอุปทาน
อืม
ยึดว่านี่คือ
ไปหยุดแล้ว
นี่อันนี้คือเป็นเตียงของลูกเรา นู่นนี่นั่นนะ เกิดเกิดความอยากอีก ตัณหาอุปทาน อ่ะ ครบหมด องค์ประกอบ
โหยหา
ตามนานไป
เกิดภพเกิดชาติ เกิดชรามรณะเรียบร้อย
อ่า
ก็เออ
วนไป
ครับ
วนกันไป
รายการอะไรวะเนี่ย
เชื่อมไปเรื่อย
ครับ
เออ
นี่มีคำถามมา
อันนั้น
อ้าวนี่คำถามแรกอะเนี่ย
แล้วนะ
ยาวเลย
บอกว่า